ฮัลโหล สวัสดีฮะ กลับมากับ Minecraft อีกรอบหนึ่งฮะ ผมกูธนวัฒน์เองฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Minecraft 1.18 กันต่อ EP 4 นะ ที่ผมจำได้ แล้วก็เราต้องการนี่ ต้องการสร้างบ้านหลังที่สองให้เสร็จนะ ตอนนี้ คลิปนี้ก็น่าจะสัก 20 นาทีได้เลยแหละ นี่ผมเดานะ <laughs> อยู่ไหนนี่ บ้านหลังที่สอง โอเค อยู่นี่ โอเค มา ต่อ ลู โอเค โอ้ ตัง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  เฮ้ย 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 จะครบแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เดี๋ยว ผมไม่รู้ด้วย เฮ้ย ส่วนของบ้าน เฮ้ย ก็พอๆ กันเลยนะเนี่ย เราจะทำหน้าบ้านมันตรงไหนดีซะ นะสิ โอ้โห เอียงผิดอีก โอ้ย เออ ช่างมันนะ เออ บ้านก็มันก็ต้องไม่เหมือนกันถูกแล้วปะ เออ แต่ละบ้านก็ไม่มีแบบเฟอร์นิเจอร์แบบไม่เหมือนกัน กระทะคนละยี่ห้อ แค่ <laughs> อะไรของผมเนี่ย ปั๊บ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  โอ้ ขออภัยนะ ถ้ามีแบบเสียงลมอะไรก็ขออภัยด้วยนะ พอดีบ้านผมเดี๋ยวฝนตกนะ โอเค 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 เดี๋ยวเราขี้เกียจใช้มาโครอะ ใช้มาโครนิ้วไปเลยละกัน มาอีกแล้ว วันเทอริกเฮดเดอร์ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะ สวัสดี ไปเลย ไปเลย ฉันไม่ต้องการแก ขายของก็แปลกๆ ทั้งนั้นเลย เออ โอเค ตึ๊บ ตึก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  ดึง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  โอเค โอ้ โอ้ หนึ่งสองสาม โอเค ทันทอดอดอนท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 อนเอ็ด แล้วไงต่อ ปิดตรงนี้ ไม่ได้ดิมันต้องแบบแบ่งเป็นชั้นๆก่อน บ้านเรา สูงกี่บล็อก สี่บล็อก แล้วถ้าปิดตรงเนี้ยมันจะเหลือ โอเคสี่โอเคพอดีพอดีอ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 ี โอเคไหม lantern ติดเข้าไป สี่มุมเลยมีมุมไหนเอาให้หมด โอเค เราต้องกะบล็อกให้ดีๆด้วย โทษทีฮะร้องเพลง เฮ้ย what เมื่อกี้บัก เมื่อกี้ผมถือบล็อก brick อยู่ใช่ไหมแต่ตรงมือมันยังเป็น lantern อยู่เลยเออ lantern น่ะแหละ ผมขี้เกียจพูด lantern แป๊บเป็น lantern แหม สำเนียงกวนทอยนอดีจริงๆ แล้วก็แปะไป สร้างบ้านมันก็เหนื่อยกันเนาะ เหนื่อยใจเงี้ย ผมบอก ผมพูดในใจนะ โอเค เมื่อกี้เสียงแม่ผมเองนะ อย่าสงสัยนะเฮ้ยเสียงใคร อย่าสงสัยนะ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรก็ รบกวนขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ เฮ้เฮ้ โอเคหนึ่งสอง สาม สามใช่ปะ ดูก่อน ไม่รู้ดิ มั้ง มองไม่เห็นอาการงอมังไม่ถูกมั้ง เฮ้ยค่อนข้างมืดเลยฮะ หรือมันจะมืด ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ Time set day 2 2,281,000 เว้น3บล็อก ตั้งแต่ตรงนี้ ตึก โอ้ มา โอเค กำแพงหน้าต่างมันเยอะเกินไปปะ โอ้ไม่พออีกแล้วไป เอาสัก3คลิปไหมสร้างบ้านให้มันเสร็จอะ อัน ขอเลเวลหน่อยขอเวลหน่อยขอเวลหน่อย โอเค เราต้องการเป็น กระจก แบน แต่ แบนแบบตัวรถทับอ่ะ นั่นแหละครับผม จุด อึบอึบ โอเค โอ้ ผมตั้งใจแล้วว่า คลิปละ10นาที คลิปละ10นะ10 10 10คลิปละ10อีก3อีกจะ2ละ มันได้ไหม ได้อยู่มา โอเค ดูก่อนใช้มาโครได้เปล่า setting น่าจะใช้ตรงนี้เหรอมั้ง อิมเหรอมั้ง มาโคร ไม่รู้อะไม่รู้ กดตรงไหน ไม่มีเสียงเลยมาดอท อ่านไม่เป็นอ่านไม่ออกคืออ่านไม่เป็น แบบบอก โอ้ตก โอ้โอ้โอ้ว้าว โอ้มานะ โอเค โอเคนะครับผม อีก2อีกนาทีเดียว ต้องวางคันให้เสร็จ รีบเลย มัน ไม่กันกับหลังที่แล้วแล้วมาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โห มืดมาก โอ้ยมืดจะกะโอ้โห โอเค ฝนจะตกแล้ว ตกแล้วแหละ ดูจากทรง ไม่ใช่ในเกมนะ ชีวิตจริงอะ มา ไหนไหน ไหนไหนในชีวิตจริงก็จะตกแล้วในเกมตกไปเป็นเพื่อนได้ไหม เออ โอเค ขอ Wither Clear แป๊บนึง คือถ้าใน Minecraft มันมีแบบคำสั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีเหมือนกันนะคำสั่ง Wither Clear อะไรอย่างเงี้ย รอสักแป๊บนึง เนี่ยมันก็อย่างเงี้ย เออ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในภาคหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย